Fire Alarm System ระบบแจ้งสัญญาณเพลิงไหม้ เป็นระบบแจ้งเตือนเหตุที่มีประสิทธิภาพสูง สามารถตรวจจับควัน Smoke Detector และความร้อน Heat Detector ได้เป็นเยี่ยม รวมถึงแจ้งเตือนด้วยสวิตช์ฉุกเฉิน Manual Station โดยมีตัวประมวลผล Control Panel เพื่อแจ้งเหตุการณ์จากเพลิงไหม้ และเป็นระบบที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในสหรัฐอเมริกา รวมถึงประเทศไทย Sprinkler System ระบบหัวกระจายน้ำดับเพลิงอัตโนมัติ เป็นระบบที่ได้รับการยอมรับทั่วโลกว่ามีประสิทธิภาพในการควบคุมเพลิงได้ดีมาก สามารถควบคุมเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นได้ทันที ขณะที่เพลิงยังลุกลามไม่มาก และยังนิยมติดตั้งอย่างแพร่หลายทั่วโลก Fire Pump System ระบบเครื่องสูบน้ำดับเพลิง เป็นระบบติดตั้งเพื่อป้องกันอัคคีภัยอัตโนมัติ เหมาะสำหรับโรงงาน อาคารสูง ห้างสรรพสินค้า และหน่วยงานราชการต่างๆ ซี โอ ทู Suppression System ระบบดับเพลิงอัตโนมัติคาร์บอนไดออกไซด์ เป็นแก๊สที่นิยมนำมาใช้ดับเพลิงอัตโนมัติ มีประสิทธิภาพ ได้รับรองมาตรฐาน เอ็น เอฟ พี เอ เหมาะกับห้องที่มีพื้นที่โล่งและห้องปิด เพื่อป้องกันความเสียหายที่เกิดจากเพลิงไหม้ เช่น ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องควบคุมระบบไฟฟ้า Foam System ระบบดับเพลิงชนิดน้ำยาดับเพลิงโฟม เป็นการทำงานอัตโนมัติ Automatic Operation โดยเครื่องตรวจจับความร้อนส่งสัญญาณไปที่ตู้ควบคุม สั่งให้ Deluge Valve เปิด เพื่อให้น้ำดับเพลิงไหลผ่านตัวผสมโฟม เพื่อผสมสารละลายโฟมก่อนฉีดพ่นผ่านหัว spray nozzle อย่างมีประสิทธิภาพ